สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูโดนัทบอลนมสดครับวันนี้เราจะเปลี่ยนจากโดนัทที่มีรูกลายเป็นลูกบอลกลมๆกันบ้างนะครับทำให้ดูหน้าตาน่าทานไปอีกแบบหนึ่งครับตัวโดนัทเนี่ยเนื้อนุ่มแน่นรสชาติหวานมันกำลังดีแล้วก็มีความหอมของเนยนมด้วยนะครับโรยน้ำตาลไอซิ่งเข้าไปก็เพิ่มความหวานหอมเข้าไปทำให้เมนูนี้อร่อยมากขึ้นครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับนำมาทานอีกครั้งหนึ่งตัวโดนัทก็ยังนุ่มอร่อยเหมือนเดิมเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งขนมปัง200กรัมแป้งเค้ก250กรัมไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟองนมสดชนิดจืด200กรัมน้ำตาลทราย100กรัมเนยสดชนิดจืด50กรัม ผงฟู1ช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็ยีสต์1ช้อนชาครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำแป้งขนมปังใส่ลงในโถตีตามด้วยแป้งเค้ก เกลือ ผงฟู ไข่ไก่ น้ำตาลทราย แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วเราทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วเราก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ1นาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ15นาทีจนแป้งเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถเลยครับ พอแป้งใกล้ได้ที่แล้วเรานำอ่างสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆครับเวลาเราพักแป้งตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับอ่างครับ พอเราตีครบ15นาทีตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเรานำแป้งมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็น2เท่าครับ พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเรานำมานวดไล่อากาศสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเรานำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนก้อนละ30กรัมเท่าๆกันครับ เสร็จแล้วเรานำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ40นาทีครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเรานำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนก้อนละ30กรัมเท่าๆกันครับ เสร็จแล้วเรานำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาให้แป้งฟูขึ้นเป็น2เท่าประมาณ40นาทีครับ ใน1สูตรของเราวันนี้เราจะได้แป้งทั้งหมดประมาณ27ก้อนครับ พอเราพักแป้งครบ 40 นาที ตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเป็น 2 เท่าแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ แต่ดี้จะใส่น้ำมันลงในกระทะให้เยอะสักนิดนึงนะครับ กะว่าให้ตัวแป้งเนี่ยสามารถลอยขึ้นมาได้ครับ จากนั้นเราก็ใช้ไฟกลางตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปทอดได้เลยครับ เราจะทอดด้วยไฟอ่อนๆ กลับไปกลับมาเรื่อยๆ จนแป้งข้างในสุกเลยครับ พยายามอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งด้านนอกจะฟูขึ้นมาเป็นฟองอากาศ แล้วแป้งด้านในก็อาจจะไม่สุกครับ เราทอดไฟอ่อนๆ กลับไปกลับมาเรื่อยๆ จนผิวด้านนอกเนี่ยเริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆครับ พอเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสวยงามแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปวางพักไว้บนกระดาษซับมันตัวแป้งจะได้ไม่อมน้ำมันครับ เสร็จแล้วเรารอให้แป้งเย็นสนิทก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำมาโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความหวานอร่อยครับ อันนี้ใครจะโรยหรือไม่โรยก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยก็จะมีความหวานอ่อนๆอยู่แล้วนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูโดนัทบอลนมสดครับ สูตรนี้เราจะปั้นเป็นก้อนอ้วนๆกลมๆดูน่าทานไปอีกแบบครับ ตัวแป้งก็นุ่มแน่นหวานมันกำลังดี แล้วก็มีความหอมของเนยนมสดด้วยนะครับ โรยน้ำตาลไอซิ่งเข้าไปก็เพิ่มความหวานเข้าไป แล้วก็เพิ่มความหอมเข้าไปทำให้เมนูนี้อร่อยมากขึ้นครับสำหรับใครที่ไม่ชอบความหวานมากอาจจะไม่ต้องโรยน้ำตาลก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวแป้งก็จะมีความหวานอ่อนๆอยู่แล้วครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ